ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว .a RGC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการ test ไอเทมแล้วก็เล่นกับบอทนะ สำหรับ เพื่อนๆที่ย้ายมาจาก TCG นะครับ อาจจะยังไม่คุ้นเคยการออกไอเทมบนแมป All Star สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ฝึกเล่นกับบอทนะครับ อ่าเพื่อนๆอาจจะเป็นมือใหม่เลยนะครับ จะมาเก่งบน RGC ไม่ได้นะ เพราะว่า RGC ไม่ไม่มี noob เหมือน TCG นะครับผม ก็จะมีคนเก่งๆเยอะนะ ก็เพื่อนๆต้องฝึก test การออกไอเทมก่อน แล้วก็ test นะครับ การใช้คีย์ลัดพวก blink พวก warp ต่างๆนะครับผม อ่าทีนี้ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะ test ยังไง ซึ่งแมป ตัวปัจจุบันของ RGC เนี่ยเขาล็อกไว้นะครับ ไม่ให้แก้ไขหรือว่า test อะไรได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไง อ่ะให้เพื่อนๆเข้าเกมนะครับ อ่าเลือกเป็น Single Player นะครับ Custom Game อ่าเพื่อนๆอ่าอันดับแรกผมจะมาแนะนำการ test ไอเทมก่อนนะครับ นี่นะครับ All Star เนี่ย แมป All Star เนี่ยจะมีแค่เวอร์ชัน หกจุดหกเจ็ด บี นะครับ ที่สามารถเล่นกับบอทได้ นอกนั้นนะครับเวอร์ชันที่มาใหม่สุดก็คือ นี่นะครับ หกจุดแปดห้า เค นะครับ ซึ่งเขาล็อกไว้แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะครับ ปุ๊บ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ ค้างแบบนี้ไม่ทำทำอะไรไม่ได้นะครับผม อ่า ออกอย่างเดียวนะ แบบเนี้ย อืม ทีนี้เพื่อนๆ ถ้าเราจะ test การซื้อไอเทมเนี่ย อ่า เรามาดูตรงนี้ อ่า ใช้ Gamma ก็ได้นะครับ อ่า แมป หกจุดแปดห้า เอ All Star Gamma นะครับ หาโหลดตามอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Beta ก็ได้นะครับ นี่ Gamma ก็ได้นะ ทีนี้ ก็ เลือกบอทสักอันหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีบอทให้เล่นนะครับ อ่า เราเข้าไป test ไอเทมเฉยๆได้นะ อ่า เข้าไปนะครับ เปิด test พิมพ์แบบนี้นะ test แล้วก็ อี เอ็ม โอ ไอ ก็ได้ โอ ไอ ก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มตังค์นะ อ่า เราต้องใช้ตังค์ในการซื้อของนะครับ อ่า ถ้าเราไม่เปิด test เนี่ยทำให้เสียเวลา อ่า เลือกตัวละครอะไรก็ได้นะ ก็จะเลือกเป็นสไนแล้วกัน อ่า ทีนี้ อัพเลเวลสักหน่อย อ่า อ่ะ เพื่อนๆเห็นไหม ในหน้านี้นะครับ ร้านค้าหน้านี้ บน .a TCG ที่เราเล่นกันเนี่ย มันไม่มีไอเทมพวกนี้ อ่า แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่ามันออกยังไงนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ อ่า อันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ ผมก็จะแนะแนว แนะนำแนวทางนะครับ อ่า เราต้องโหลดแมปเนี้ยมาฝึกออกของนะครับผม อ่า อันนี้สามารถกดซื้อตรงนี้ได้นะครับผม เห็นไหม กดซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ อันแรกนะ หรือว่าจะผสมตรงนี้ก็ได้ ฟึบฟึบ นี่นะครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็ได้ ทีนี้รองเท้าอันนี้ออกยังไงนะครับ อ่ากดแบบนี้ ปึ๊บแน่ และอันนี้ออกยังไงนะครับ กดซื้อตรงนี้เลยได้ไหมไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้องมาซื้อตรงนี้ ปึ๊บ ซ้ำสองอันถึงจะได้ นี่บูทวาร์ปนะ ทีนี้ อ่า อันนี้อีกล่ะ อ่า ทีนี้ ต้องออกอันนี้นะครับ แซงก่อน เนี่ย แล้วก็ อ่า มีค้อนหายตัวนะ อันนี้ผมเล่นบน RGC ตั้งนานนะ ยังไม่รู้ว่าไอ้ไอ้อันนี้ออกยังไงนะครับ อ๋อ มันต้องมีแซงแล้วก็อันนี้ แล้วก็ซื้อรูปของเขานะครับ นี่ ปุ๊บ ได้ละ แน่ หายตัวได้ละ อันนี้คือเป็นเวอร์ชันอัพตันนะครับ เห็นไหม ปกติเราเล่นแค่นี้ นี่นะครับ ออกไม่เป็นนะครับ เราต้องเข้ามา test ไอเทมก่อน เห็นไหม เราซื้อแค่นี้อ่ะ เพื่อนๆ อ่า ต่อไปอันอื่นๆเนี่ย เพื่อนๆก็เข้ามา test เองนะ ผมก็แนะนำแนวทางได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไป test ฮีโร่กับบอทกันนะครับ อ่า อันอื่นๆเนี่ยเราก็ดูชื่อเอานะครับ ดูชื่อ แล้วก็ดูราคานะว่าออกยังไงนะครับ นี่นะครับ มูลศาสตร์นะครับ อันนี้จะเป็นบวกตีเร็วเนี่ย อ่า เราลองว่าไปซื้อดูนะ เขาบอกว่าต้องใช้สองอันนะครับ อ่า หนึ่งอัน สองอันปุ๊บ อ่า ทีนี้เราต้อง double click นะครับ อ่า status ตรงนี้จะขึ้นมาเห็นไหม อ่า อันนี้ก็จะเป็นโบนัสตีเร็วนะครับ ถ้าเงินเยอะเนี่ย เล่นกันจนตันเนี่ยก็มาซื้อตัวนี้บอกตีเร็วได้นะครับ นี่ ประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็น map test ไอเทมนะครับสำหรับ map All Star นะ อ่า ซึ่ง map ปัจจุบันเราไม่สามารถเข้า test ได้ก็ใช้วิธีนี้เข้ามาฝึกซื้อของก่อนนะครับ พอรู้คร่าวๆแล้วเนี่ย เราก็ไปเล่นกับบอทได้ อ่ะ ผมออกไปเล่นกับบอทนะครับ อ่าทีนี้เล่นกับบอทเนี่ยเราจะเล่นผ่าน map เอ ไอ นะครับ ซึ่ง map เอ ไอ เนี่ยมันจะไม่มีใน All Star นะครับ อ่า เอ ไอ ก็คือมีบอทมันจะมีถึงแค่เวอร์ชันนี้ แล้วเวอร์ชันนี้ก็ไม่มีร้านค้าแบบที่ ที่เราเล่นกันเมื่อกี้นะครับ ก็คือเรา test ไอเทมกันเมื่อกี้ไม่มีนะครับ สรุป ถ้าเราจะเล่นกับบอทก็คือย้อนเวลากลับไปนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับแบบพวกนี้นะครับ หกจุดแปดห้า เอ เอ ไอ นะครับ พวกนี้จะมีบอทหมดเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถหาโหลดตามอินเทอร์เน็ตได้นะครับ หรือว่า จะ add ไลน์ มาขอเข้ากลุ่มนะครับ เพื่อที่จะเล่นกับผมก็ได้นะครับ ผมก็จะส่งให้ อ่า นี่นะครับ เปิดบอทเข้าไปนะ เดี๋ยวเรามา test กับบอทกัน ขอย้ายหน่อยนะ ย้าย ย้ายอันนี้หน่อยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิด test นะครับ แล้วก็ อี เอ็ม โอ ไอ นะครับ โอ ไอ ก็ได้นะ แล้วก็ เพิ่มตังค์นะครับ อ่า ทีนี้ เพื่อนๆ ต้องมีคีย์ลัดนะครับ อย่างน้อยเนี่ย เล่นแบบเซียนเนี่ย ใน ในที่ใน อาร์ ซี ไอ ใน อาร์ จี ซี เนี่ย มันมีแต่ตัวบิงเก่งๆทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆ จะมาเก่งในนี้เนี่ย ก็ต้องฝึกบิง นะ อ่า เอาตัวนี้เป็นตัว G แล้วกันนะครับ ตัว G อ่า ซ้ำกันก็ไม่เป็นไร อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน G E B N แล้วกัน G H แล้วกันนะ ตัวนี้เป็นตัว H แล้วกัน อ่า ประมาณนี้ เซฟนะครับ ขอหลบหน่อย หลบได้ไหมนะครับ ขอหลบหน่อยนะ อ่า โอเค ผมจะเลือกฮีโร่สักตัวหนึ่ง เดี๋ยวมันจะโดนใส่นะครับ เมาส์ อ่า อ๋อ โอเค หลบได้ละ อ่า ผมเลือกเป็นตินเกอร์นะครับ อ่า เรามีตังค์แล้ว เราก็ต้องมีเลเวลเยอะๆนะครับ แอล วี แอล up นะครับ ยี่สิบสี่ อันนี้เอาไว้ฝึก test กับบอทเนี่ย ก็ เราออกไอเทมตันเนี่ยเพื่อนๆ เราสามารถทำให้รู้ว่า เฮ้ย อ๋อ ออกแบบนี้โหดนะครับเพื่อนๆ อ่า ฟึบฟึบฟึบ อ่า Dragon นี่ต้องเวลห้าเลยนะ อ่า ต้องมี blink อีกนะครับ อ่าตัว G Dragon นะครับ B blink เนี่ยฟึบฟึบ ตัวนี้เป็นตัว V เนี่ย ตัวนี้เป็นตัว H เนี่ย โอเคก็ประมาณนี้ อันนี้คร่าวๆนะเพื่อนๆอ่าก็ฝึกเล่นกันเองนะครับ ผมก็แนะนำแต่คร่าวๆ อ่า เราก็ต้องใช้คีย์ลัดเป็นนะครับ จะโหดใน RGC เนี่ยก็ต้องเฮ้ยต้องมีที่ test นะครับ ว่าจะเล่นยังไงให้เก่งนะ อาจจะมีไอเทมอื่นๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองดู โอเคนี้พอละผมแค่ test เฉยๆนะครับ เดี๋ยวรอบอทมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ blink ไป ตีบอทกัน ฟึบฟึบนี่ warm รอครับ warm รอ อ่าเดี๋ยวบอทก็มานะครับหน้าบอทมาละ ทีนี้ ปกติเนี่ยผมเห็นเขาเล่นกันเก่งๆเนี่ยเขาจะ warp มานะครับ warp มาแล้วก็ blink แล้วก็นี่นะครับ ชวบนี่โคตรโหด warp กลับนะครับ <laughs> เขาจะไม่กดปุ่มตรงนี้เลยนะ เล่นแบบเซียนน่ะเออ แบบเซียนผมเห็นที่เขาเล่นกันน่ะใน ช่อง YouTube นะครับ เขาจะไม่กดตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ผมยังกดอยู่นะเพื่อนๆตัว H นะ แล้วก็ blink มานี่นะครับฟืบนี่โคตรโหด อ่า blink แล้วก็ฟืดแน่ เป็นไง พอมีแววไหมพอมีแววไหมอ่า ฝึกเล่นกับบอทแบบนี้ไปก่อนนะ อ่า blink หลบนะ แล้วก็ warp กลับ แน่ นี่นะครับ ก็เล่นกับบอทไปแบบง่ายๆนี่แหละ เล่นกับคนนะเครียดนะ ตึงมันตึงเกินนะครับ บางที โอ้พวกนี้มันเก่งเกินไปเราก็สู้ไม่ไหว บิงนะครับ แล้วก็ฟึบฟึบ warp มาฟึบนี่ บิงฟึบนี่อ่าพอมีแววใช่ไหมพอมีแววนะ อ่าพอได้ใช่ไหม ตินเกอร์นะครับตินเกอร์ตัวนี้ก็เล่นเล่นยากในระดับหนึ่งนะ ถ้าเล่นเล่นเป็นเนี่ยโหดมากเลยนะครับ ตัวนี้ ทีนี้ ก็ฝึกเล่นเนี่ยนะครับผม นี่ H Blink ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูวาร์ปมานะ นี่โคตรไวนะครับ พริบตาเดียวอ่ะ ตัวนี้โหดมากเลยนะ อ่าลองลองดูลองดูลองดู อ่าบิงมาปุ๊บปุ๊บ ก็วาร์ปแน่ อ่าก็พอเป็นแนวทางนะเพื่อนๆเนี่ย ถ้ามีตัวคีย์ลัดเนี่ยมันง่ายเห็นไหม มันมีถ้ามีคีย์ลัดเนี่ยมันง่ายถ้าเราตั้งเป็นนะครับ ก็ประมาณนี้ อืม อ่าคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะ อ่าว่าเฮ้ย RGC แม่งมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นแล้วฝีมือเรายังไม่ถึง แล้วพวกเจ้าถิ่นเดิมเนี่ยที่เล่นกันอยู่เนี่ยโอ้โหแม่โคตรโหดนะ ถ้าเราจะไปสู้เนี่ยคือเราต้อง พร้อมนะครับเพื่อนๆเราต้องพร้อมถ้าไม่พร้อมนะครับแนะนำให้เล่นกับบอทแล้วก็ test พวกไอเทมไปก่อน เรายังไม่รู้ไอเทมยังจำไอเทมไม่ได้สักอันนะครับไอเทมอันใหม่เนี่ยยังออกไม่เป็น ก็แนะนำ test ก่อน ที่จะไปสู้กับคนอื่นนะ อ่ะ โอเคคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆหวังว่าจะได้ประโยชน์นะ ก็ผ่านไปสิบสี่นาทีสิบห้านาทีละไกลละ อ่าเดี๋ยวก็ลงช่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อ่าคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย